สวัสดีครับสวัสดีครับน้องปุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นัท
ครับผม
เนาะวันนี้ก็มาเจอปุ้ยแล้วก็พี่นัทเช่นเคย
ครับ ครับ
อ่ะวันนี้เรามาเริ่มเลยค่ะพี่นัท
คันนี้เป็นปีอะไรน้องปุ้ยวีโก้
ตัวนี้เป็นToyota Hilux Vigo 2.5 แชมป์เนาะ
ครับ จ้าตัวเจ
ปี 2013ใช่ค่ะ
2013 ราคา
ราคาอยู่ที่ 329,000 บาท
3ฟรีดาวไหม
ตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย
ฟรีดาวผ่อนเดือนเท่าไหร่จ๊ะ
ใช่ค่ะ ผ่อนก็อยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ไม่เกิน 6,300 บาท
6,000 กว่าบาทเงินเดือนเท่าไหร่ดี
ใช่ เงินเดือนสตาร์ท 9,000 ได้เลยพี่นัท
9,000 จัดให้ได้เลยคนเดียวได้ไหม
ใช่ค่ะ คนเดียวได้เลยค่ะ
บ้านเช่าแม่ค้า
ได้ค่ะ
จัดให้ได้หมด
จัดได้หมด
ไม่เคยขาดจัดให้ตลอด
ใช่
นะครับคันนี้เป็น VN Turbo แล้ว รถปี 2013 VN Turbo ดียังไง ก็จะได้แรงได้ torque ที่ดีกว่าเพราะ VN ตัวนี้ก็จะประมาณ144ม้า
อ่า
ก็จะดีกว่าตัวเดิมหน่อยนึง
ใช่แล้วค่ะ
จัดจ้านกว่านิดนึงนะสำหรับขนของเนี่ยได้เลยแล้วก็ประหยัดขึ้น
เนาะ อ่ะ
นะครับออปชั่นที่มาอันนี้สีในกล้องก็จะเป็นสีขาวธรรมดาเนาะไม่มุกนะ
มา
แล้วก็ไฟหน้าฮาโลเจนเหมือนเดิมกระจังดำอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัว J เขาอยู่แล้วสปอตไลท์ไม่มี
ก็โลโก้ก็ยังใหม่เอี่ยมเงาแวบอยู่เลย
ใหม่คันนี้ใหม่
ยางยังใหม่ไหมคะ
ยางใหม่ๆเลยยางปีอะไรเอ่ย ยางปี 18ขอบ 15ปี18นะ
ยางปี 18 ยางปี 2018
ตัว J แจ้งนิดนึงมันก็จะเป็นล้อกระทะ
ใช่แล้วค่ะ
ใครอยากไปเปลี่ยนล้อแม็กก็ได้นะครับผม
นี่ VN Turbo
นี่ใช่สัญลักษณ์ VN Turbo โลโก้ Hilux
2.5 VN Turbo Hilux Vigo Champ นะคะ
เนาะ ตัวนี้กระจกก็จะเป็นมันกระจกดำมือเปิดดำนะครับปรับมือยังไม่ปรับไฟฟ้าเนาะเพราะว่าต้องพูดตามตรงว่าอันนี้เรียกว่าตัวเริ่มต้น
ใช่แล้วค่ะ
ออปชันจะถูกตัดออกไปแต่ว่าข้อดีคือปี 13เนี่ยคุณจะได้ตัวนี้คือคุณจะได้เป็นเครื่อง VN มานะครับ
ได้เป็นเครื่อง VN
เครื่อง VN สิ่งที่ต่างอันนึงก็คือจะได้เป็นกระจกไฟฟ้าด้วย นะจะได้กระจกไฟฟ้ากระเทอร์โบที่เป็น VN แต่ล้อเป็นกระทะอยู่ เนาะอันนี้เป็นตู้อะไรดี
ตู้สแตนเลส
สแตนเลสอย่างดีเนาะไม่ต้องกลัวสนิมนะครับไม่ใช่เหล็ก
ใช่ เดี๋ยวนะพี่นัทอันนี้เสริมแหนมมาไหมคะ
คันนี้ไม่ได้เสริมแหนบมานะครับผม
อันนี้ยังเดิมๆอยู่นะคะ
ยังไม่เสริมแหนบนะครับยังเดิมๆนะครับผมเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วยางไม่ต้องช่วงล่างไม่ต้องเครื่องเกียร์เราดูแลให้
จ้ะ อือฮึ อือฮึ
นะตู้ทึบใช้ได้เลย
ใช่แล้ว
นะครับเรามาแอบเปิดตู้กัน
ตู้ก็เป็นตู้สแตนเลสอย่างด
ใชี่ไม่ต้องกลัวสนิมเนาะ
นี่เลย เปิดได้
ปั๊บ
อ่ะ
นี่
ตัวนี้ข้างในก็จะเป็นแบบเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่นัทเป็นโครงเหล็ก
จะมีตะแกรงกันให้ทีนึงเพราะว่า
ตะแกรงกันอีกทีนึง
คือตู้เราก็ใช้อย่างดีอ่ะ
ใช่เพิ่มความแข็งแรงขึ้นมาได้คือแบบทนทานแข็งแรงมาก
ใช่ เรียกว่าขนของคือไม่ต้องกลัวว่ามันจะทะลุ
ใช่แล้วค่ะ
นะทะลุไปข้างๆอะไร
เพราะมันมีตะแกรงเหล็กกันไว้อีกชั้นหนึ่ง
ใช่ กันไว้ให้อย่างดี ของที่ขนมาก็ไม่ได้หนักมากมายนะครับไลเนอร์ยังสภาพดีอยู่เนาะไลเนอร์จากศูนย์ไม่ได้เปลี่ยนมาด้วย
ใช่แล้วก็ <laughs> ให้ดูเดิมๆ
นะ บอกก่อนนะครับรถยังไม่ได้เสริมแหนบเพราะฉะนั้นน้ำหนักอาจจะไม่ได้มาก ก็อยู่ประมาณที่ตันถึง2ตันเนาะ
ใช่แล้ว
ประมาณนี้
คือตู้แข็งแรงทนทานได้มาตรฐานมากเลยค่ะ
ใช่ครับตู้ไม่ได้แบบแถมตู้แบบถูกๆให้มันดูเป็นตู้ๆไปอย่างนั้นไม่ใช่นะ
เดี๋ยวมาดูภายในกันออปชั่นของเขาดูกัน
มา คันนี้ขนาดพระยังไม่ลงเลยอ่ะพระยังอยู่เลยอ่ะ
ยังอยู่นะคะ
เพิ่งมานะเบาะเบอร์โอเคนะครับสภาพดีเนาะ ตัวแชมป์ตัวนี้วิทยุก็จะเป็น CD
อ่าฮะ
นะครับผม CD 6 แผ่นเนาะ
ค่ะ
แอร์ปกติมาตรฐานตัวนี้แอร์แบ็กยังไม่มีนะครับผมยังไม่ใช่ตัวที่บังคับแอร์แบ็กคู่เนาะแต่ข้อดีคือเป็นกระจกไฟฟ้า
อือฮึ ค่ะ
นะครับสองฝั่งซ้ายขวามาเรามาดูเครื่องกัน
ใช
อั่นนี้นะครับเนี่ยหน้าเนอร์เดิมเลยน็อตเนิร์ดยังไม่ได้ล้างเลย
โอ้โห ใช่แล้ว
นะ ยังไม่ได้ล้างสีเสือขอบอกนะครับมีเก็บผิวริ้วรอยมาบ้างนะครับเพราะสีขาวไม่เก็บ
เพจยังสวยมากเลยค่ะ
เหลืองแน่นอนนะ
เพจสวยงามมาก
เพจชัดเจนปี
อ่า
13 ตรงรุ่น
ใช่แล้ว
ต้องรูดให้ดูเลยเพราะว่ามันเลอะเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะ
เพจชัดเจนตรงเป๊ะ
ตัวนี้ VN ก็จะเป็น มีอินเตอร์แล้ว
อืม
นะครับอินเตอร์อยู่บนแล้วหน้าเนอร์รถเดิมเลยน็อตเนิร์ดเดิมเดิมคันนี้เดิมเดิมสนิทเลย นะใครอยากได้รถเดิมๆ body บางๆผมแนะนำคันนี้ นะ ผ่อนก็ถูก200กว่าบาท แม่มันช่างดีเหลือเกิน
อยู่บ้านเฉยๆนอนผ่อนนะไปให้คนเช่าขับวิ่งร่วมเคอรี่สบายๆเลยพี่นัท
ใช่ เยอะนะเยอะเริ่มมีแบบคนที่แบบว่า ทำงานอยู่อย่างเงี้ยแล้วไปออกเพื่อให้ลูกหลานที่บ้านช่วงปิดเทอม
อ่า ใช่ไปขับวิ่ง
วิ่งกลางคืนอย่างเงี้ยวิ่งกลางวันวิ่งร่วมเคอรี่วิ่งอะไรคือช่วงนี้ผมบอกเลยโลจิสติกมันโต
วิ่ง วิ่งสองรอบก็ได้คืนแล้วมั้งค่างวด
ใช่
วิ่งสองรอบก็ได้ค่างวดคืนแล้ว
ใช่วิ่งไม่กี่รอบเนี่ยคุณได้ค่าผ่อนรถที่เหลือเป็นกำไรของคุณคุณจะขายรถคุณก็ได้กำไรอีกนะ
ใช่แล้ว เนาะฝากด้วยแล้วกัน
ฝากด้วยนะจ๊ะคันนี้
มีหลายคันนะคะไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวเนาะ
ใช่ มีหลายคันแต่ผมบอกเลยว่ารถสวยๆอยู่ไม่นาน
ใช่ วีโก้หัวเดียวแล้วก็มี
ใช่
ใส่หลังคาอลูมิเนียม
ใช่
แต่ไม่ได้แน่นหนาถึงขนาดนี้นะ
อืม
เป็นแบบว่าบางๆแต่ก็แข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวเหมือนกัน
ใช่ เนี่ยดูจากสีมีเนียมอย่างเงี้ยเห็นจากกล้องพอจะทราบแล้วครับตัวเนี้ยเป็นสแตนเลสเกรดที่ค่อนข้างจะดี
อ่า ใช่ คือหนามากอะค่ะ
ใช่ครับเป็นเกรดที่ค่อนข้างจะดี
เนาะ ใช่แล้ว
มาต่อไป